ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ เฟซพิทักษ์พงษ์วงมณีตามติดชีวิตเจฝนนะครับผมนะ สำหรับการเปิดฝา CPX ตัวนี้นะหรือทุกตัวส่วนมาก เขาจะเปิดยากนะนี่นะดูนะครับผม นี่ไหมกดเข้าไปแล้วยังไม่เด้งเลยยังไม่เด้งเลยไหมครับ เนี่ยกดเข้าไปก็ยังไม่เด้งเลยยังไม่เด้งเลยยังไม่เด้งเลยเห็นไหมยังไม่เด้งเลยยังไม่เด้งเลย เด็กปั๊มมองหน้าเลยนะไปเติมน้ำมันเด็กปั๊มมองหน้าเลย พี่เป็นหรือเปล่าครับผม นะวันนี้ผมจะมาดัดแปลงเจ้านี้นะ โดยที่ผมจะใช้สปริง ตัวรีโมทอะที่เรามีรีโมทเก่าๆที่บ้านนะก็คือเนี่ยไอตัวนี้ก็คือตัวลบนะตัวลบนะที่เป็นสปริงนะผมตัดออกจากนี่นะครับผมที่ตัดออกจากตัวนี้นะ นี่นะเพื่อนๆนะมาเดี๋ยวเราจะมาลองดัดแปลงกันดูดิว่ามันจะเด้งไหม นะ มีกาวด้วยอ่ะขอวางก่อนนะขอเปิดฝาก่อน เนี่ยยังไม่ออกอีกเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมยังไม่ออกอีกไหม โอ้นี่เห็นไหมถึงเลยออกแล้วเห็นไหมโอ้โหยากไหมเพื่อนๆนะนี่เห็นไหมมันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะดูนี่เราเสียบตรงนี้ลงเลยเราตัดขามันนะ นะเห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเอาเราลองนะเราปิดนะ ปึ๊บปิดเข้าไปกดดิ โอ้โหเด้งเลยเพื่อนๆเห็นไหมเด้งเลยทีเดียวครับผมเด้งเลย ทีเดียวเลยครับผมเอาวางไว้มันตรงๆนะ ปิดลงไปปึ๊กกด ปึ๊กเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับผมนะทีนี้ไอ้ตัวนี้ไอ้เจ้านี้เราก็จะเอาเจ้ากาวนี้หยอดให้มันแข็งเลยนะหยอดนี้ หยอดตรงนี้เห็นไหมหยอดนี้ให้มันแข็งให้มันติดอยู่ตรงนี้เลยนะ เห็นไหมครับผมเพื่อนๆเห็นไหม ปึ๊กเห็นไหม เปิด ปักโอ้โหเห็นไหมเพื่อนๆได้ง่ายไหมสมมติเราเอาเจ้านี้ออกนะ ผมเอาเจ้านี้ออกไปแล้วนะปุ๊บ ปิด เอาเปิด จึ๊บไหมเงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บครับผมเงียบกิ๊บเห็นไหม เงียบกิ๊บเพื่อนๆนนน่ะตั้ง 4-5 ครั้งอ่ะมันถึงจะเด้งออกมาแต่ถ้าเกิดเราใส่เจ้านี้เข้าไป นะเจ้านี้เข้าไป ใส่เจ้านี้เข้าไป นะใส่เจ้านี้เข้าไปอ่ะโอเคปิด จับเห็นไหมเพื่อนๆกด ปุ๊บเห็นไหมเพื่อนๆทีเดียวเองนะ ทีเดียวเองทีเดียวเองนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเอากาวแปะกันนะโอ้ ตั้งอยู่ไหมเนาะตั้งอยู่ไหมเนาะมองเห็นไหมเนาะเพื่อนๆเนาะ ที่ตั้งกล้องนะ อย่าล่วงนะลูกนะอย่าล่วงนะ ให้เพื่อนๆให้ FC เห็นกันหน่อยเห็นกันหน่อยนะว่าเราทำยังไงเผื่อมีคนเขาอยากจะไปทำเหมือนเรา นะเห็นไหมลูกเห็นไหมเนาะโอ้ ต้องดู นะ โอ้ไม่มีคนจับกล้องให้เลยครับผมไม่มีคนจับกล้องให้ หาที่ตั้งกล้องก็ไม่มี โอ้ไม่มีที่ จะ พึ่งพาอาศัยได้เลยแถวเนี้ย โอ้เดี๋ยวผมจะเอานี้ออกก่อนนะอ่ะเห็นไหมครับ เอาใกล้นะเอานี้ออกก่อนนะเอานี้ออกก่อนนะเอานี้ออกก่อนวางข้างล่างแล้วก็จะเปิดฝากาวนะ เปิดฝากาวนะเอาเป็นเข้าใจกันนะเข้าใจกันนะครับ เข้าใจนะครับผมเข้าใจนะครับ โอ้ ไม่มีคนจับกล้องให้ เห็นไหม อ่ะผมจะเปิดฝากาวนะ เปิดฝากาวครับเพื่อนๆ ฝากาว แล้วผมก็จะเอากาวหยอดนะ โอ้กาวผมก็แห้งแก่งหมดแล้วเนี่ย ทาบริเวณนี้นะ ครับผม โอ้กาวก็แห้งหมดแล้วเพื่อนๆเนี่ย ทาอยู่ไหมเนาะ จะแห้งอยู่ไหมเนาะ โอ้กาวก็แห้งหมดแล้วเพื่อนๆเนี่ย โอ้ กาวก็แห้งหมดแล้วเพื่อนๆเนี่ย จะใช้ได้ไหมเนาะอ่ะเราก็เอาลงรูนะ ลงรูเดิมเราเห็นไหม โอ้ กาวเยิ้มเลย เห็นไหมเพื่อน ให้เขาอยู่นี่นะ โอ้ตายแล้ว โอ้ กาวนะเลอะนะเลอะนะนะเลอะนะ เลอะนะ เดี๋ยวเราให้เขาแห้งอ่ะให้เขาแห้งนิดนึงก่อนนะ ให้เขาแห้งนิดนึงก่อน ให้เขาแห้งนิดนึงก่อน ก็เป็นว่าก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรล่ะเพื่อนๆนะคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม น่าจะใช้ได้ดีอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้เราลองแล้วนะ ก็รอกาวแห้งสักนิดนึง นะรอกาวแห้งสักนิดนึงนะ เพราะว่าผมสังเกตแล้วเวลาผมไปเติมน้ำมันเนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะเปิดฝายากนะแล้วก็ ผมว่ามัน แล้วผมก็ไปถาม คนที่เขาใช้ CPX อยู่นะเขาบอกโอ้โหพี่ของผมก็เป็นเหมือนกันนะ เปิดออกยากเหมือนกัน ถังน้ำมันนะ ถังน้ำมันเปิดออกยากเหมือนกันก็เลยมานั่งคิดอยู่เอ๊ะเราจะทำยังไงให้มันเปิดง่ายๆนะ ลองดูนะอ่ะปิดลงไปแล้วเพื่อนๆ กด ปึ๊กเห็นไหมทีเดียวเห็นไหมครับผมเห็นไหมโอเคแล้วนะ แบบนี้โอเคแล้ว หา ถึงจะไม่สวยก็แต่ก็โอเคอะนะใครมี รีโมทเก่าๆที่บ้านนะตัดเอาทั้งฝั่งลบนะมันจะมีทั้งสองข้างใช่ไหมครับผมอีกรีโมทนะข้างหนึ่งของเราจะเป็นแบบนี้ นะจะเป็นแบนๆแบบนี้อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นหัวแบบนี้นะคือหัวตัวนี้เราตัดเอาข้างนี้นะ เราตัดเอาข้างนี้ มาใส่ตรงนี้ ทำสวยๆก็ผมหน่อยก็ได้นะไม่เป็นไรผมมัน ยังไงอะนะเมื่อกี้ผมทำแบบกาวผมไม่ค่อยดีกาวมันแห้งไปแล้วนะกาวมันแห้งไปแล้วครับผม โอเคครับผมเพื่อนๆนะ อย่าลืมลองดูนะ อ่ะกดเข้าไป เปิด ชอบโอ้โหทีเดียวเลยครับผม กดเข้าไป เปิด ชบโอ้โหทีเดียวครับผมโอเคโอเคครับเพื่อนๆใช้ได้ใช้ได้ครับ โชคดีนะครับผมนะ ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผม FC ทุกๆคนนะเฟซพิทักษ์พงษ์วงมณีตามติดชีวิตเจ๊ฝนนะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม